นี่ครับผู้เริ่มแห้งนะครับ
เอามาเลยว่าหมอนี่
ให้มันอันนี้จะหน่อยหนึ่งนะครับ อ้าวพี่น้องนี่ก็คือสีสำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวอีกรอบนึง
พอ
โอเคครับ
Okay. Yeah.
นี่คือการล้างผู้นะครับอ่ะพี่น้องเห็นว่ามีประโยชน์กะเลยเริ่มติดตามนะครับซื้อหมากขยายนะครับหมากกับผู้เมืองนอกเมืองหน้าที่เคารพนะครับมันนี่ตากแดดมาดับในจักหน่อยขอโทษขออภัยด้วย ไปซื้อหมากมาให้ยายนะครับ เชฟจำเป็นนะครับเมื่อนี้ที่ทำการล้างหมากนะครับและทู่ให้อ่า คุณแม่นะครับหมากเป็นตะเคียวปะครับ
ล้างลูกล้างไปเมืองล้างใส่ตะกร้าไว้ลูก
นี่นะครับก่อนที่เราจะล้างนะครับ มันก็ต้อง นะครับ นะครับสะใบออกนะครับเพื่อให้อากาศของผู้นะครับเขา นะครับสะออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อวิธีการล้างผู้อย่าให้ผู้มันจับกันนะครับ
ก็เรามั่งลูกก็เรามั่ง
นี่นะครับแล้วก็ หน่วยนะครับเป็นตะเคียวนะครับ อ่านี่นะครับ อ่ะนะครับอ่ะสะก่อนได้นะพี่น้อง พัดก่อนนะครับ ทีนี้เขาก็เปิดน้ำนะครับ
ก็ล้างมึงเองเลย
ล้างลงไปนะครับให้น้ำมันไหลผ่านนะพี่น้องวิธีการล้างผู้เด้อ นะครับล้างหมากนะครับเทคนิค
เวลามึงเรียกใครเอามึงไปจ้างมันบอก
เนี่ยนะครับ
เอาเงินเหรอบ้าแล้วลูก
นะครับเนี่ย อ่าให้มันสะอาดนะครับเนี่ยพี่น้อง ฮึบล้างแล้วเขาก็โยนไปหน่อยนะครับ เนี่ยรับอากาศ นะครับ ให้รับอากาศนะครับ อ่าคนเฒ่านะครับเพื่อนมักกินหมากนะครับ หมากเนี่ยงามงามนะครับไปซื้อมา พอทำการล้างแล้วนะครับ
พอแล้ว
เข้ากับทำการสลัดนะครับ
เดี๋ยวเอาของมาทั้งทีเอาสั้นหน่อยของคุณให้มันแห้ง
นี่คือการสลัดทู่นะครับสลัดหมากนะครับ
เอาเอาสั้นหน่อยแข้งแข้งไว้ก็แข้งแข้งของทอง
นี่นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะทำนี่นะการสลัดทูนะดูนะทำให้ท่านผู้ชมดู นี่นะครับ
อะไรแห้งเลย
อ่าเดี๋ยวแต่ก่อนได้นะ สลัดนะครับ
คนที่บาทแล้วก็
ให้น้ำมันสะเด็ด
อืม เอาไว้กินก็
ให้มันรับอากาศนะครับ
เลยให้
นี่ครับผู้เริ่มแห้งนะครับ
เอามาเลยว่าหมอนี่
ให้มันอันนี้จะหน่อยหนึ่งนะครับ อ้าวพี่น้องนี่ก็คือสีสำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวอีกรอบนึง
พอ
โอเคครับ
ทำไม
ครับนี่นะครับ
ทำไรอ่ะ
นี่คือการล้างผู้นะครับอ่ะพี่น้องเห็นว่ามีประโยชน์กะเลยเริ่มติดตามนะครับซื้อหมากขยายนะครับหมากกับผู้นะครับ คุณแม่ท่านใดชอบกินหมากนะครับมากินนะครับแซ่บทำมีพี่น้องทำมี